วันนี้เราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ มาลองกางเต็นท์หลังใหม่กัน ที่ได้มาจาก หกจุดหก นะครับ naturehike cloud up Pro ทู สอง นะ เราจะมาลองกางที่นี่แล้ว จะมาทดสอบดูว่าวันนี้ไม่ได้เอา tarp มาด้วยจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนที่เราจะไปเดินป่านะครับ เราลองมากางพื้นราบดูก่อนนะครับ ข้างในเขาก็จะแถม ground sheet มาให้เลยครับ แต่อันเนี้ยปูอีกทีกลัวเต็นท์มันเปื้อน ของใหม่ยังเสียดายอยู่ ก็จะมีถุงนะ แล้วก็ flysheet หนึ่งชิ้น แล้วก็เสาเต็นท์ แล้วนี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่แถมมาให้นะครับ นี่ โอ้ มีเชือกมาให้ ห้าเส้น อันนี้ได้มาสิบสี่ตัว แล้วอันนี้ก็เป็น inner ข้างในนะครับ เดี๋ยว ไปลองกางกันดีกว่า รีวิวเต็นท์ naturehike cloud up Pro ทู สอง ที่โดน ตกมานะครับ หกจุดหก ราคาประทับใจมาก เล็งมาตั้งนานแล้ว อันนี้ก็รีวิวให้ดูรอบเต็นท์นะครับ กางอุปกรณ์ทุกอย่าง ที่เขาแถมมาให้ ก็คือครบไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเลย มีเพิ่มไอตัวนี้ อันนี้มีอยู่แล้ว แผ่นรองนั่งชอบพกติดตัวไว้ ของ naturehike เหมือนกัน เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในนะครับ จะเข้ามาในเต็นท์ให้ดูนะ แล้วก็นั่งให้ดูด้วยนะครับว่า มันแบบว่า กว้างนั่งแบบสบายเลยอะ อันนี้กางไว้ตั้งแต่ตอนแดดออกร้อนๆแล้วนะ ก็ ค่อนข้างระบายอากาศได้ดีนะครับ ดีกว่าเต็นท์ตัวเก่านะ ตัวสีฟ้าๆนั่นน่ะ อันนั้นนะอุตส่าห์ว่า ไม่รู้ว่าจะ อยากจะไปกางอีกเรื่อยๆหรือเปล่า ก็เลยเอฟไอตัวนั้นมาก่อน ปรากฏว่า ไปครั้งแรกก็ติดใจมากครับ ลำบากลำบนดี จะมา เตรียมที่นอนกันนะครับ แล้วก็จะได้ออกไปถ่ายรูปถ่ายคลิปสักเล็กน้อย หลังจากนั่ง เรียนมาทั้งวันนะ เรียนนอกสถานที่ รู้สึก สนุกมากจริงๆเลยวันนี้ อันนี้ก็เป็น เบาะรองนอนน้ำหนักเบานะครับ เบาไม่เยอะแต่ก็เบาอยู่นะ ห้าร้อยกรัม กะว่าจะไปเดินนะครับ ตัวที่เห็นกว้างอย่างนี้เป็นแบบนอนสองคนนะครับ คิดว่า นอนคนเดียวน่าจะไม่พอวางของครับ กระเป๋านี่ก็ครึ่งหนึ่งแล้วครับ แล้วก็นอนอีกครึ่งหนึ่งพอดีเลยครับ นี่มาแล้ว ปั๊มลม แล้วก็ห้อยไฟไว้เลยนะครับ ห้อยไฟไว้เลย เดี๋ยวตอนกลางคืนมาจะได้ ง่ายๆนะครับ อันนี้เป็นปั๊มลมแล้วก็ ไฟส่องสว่างในตัวนะครับ